สบายดีพ่อพี่น้องที่ฮักแพงมาจากเพื่อนสบายดีว่าสมัครสวัสดีพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้เฮาสิพาไปอันเก็บดอกผักติ้วพี่น้อง สองสามมื้อแล้วว่าว่าว่าสิไปเก็บดอกผักติ้วมาสูบพี่น้องเอ๋ย น้องสลาไปก้อนแล้วนางสิไปเก็บไปขายมื้อนี้สิออกตลาด จักสิได้ถ้าได้พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าสิเอ๋ยสิไปเก็บมาสูบให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องกินนำกันพี่น้องเอ๋ย ดอกผักติ้วเขากำลังโป่งงามงามพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณอ่า อืมประมาณเก้าโมงพี่น้องเอ้ย เก็บดอกผักติ้วแล้วก็สิออกตลาดเนาะ กำลังย่างลงส่งพี่น้องเอ้ยกำลังย่างลงส่งตอนนี้ พูดดอกผักติ้วเขาอยู่ส่งพูน น้องสลาเพิ่นลงไปก่อนแล้วเพิ่นสิเก็บไปขายพี่น้อง จักสิได้จักกี่จักสิได้จักบาทพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งนำกันบัดออกปากซองไปเลยเนาะ ออกปากซองเลยสี่อัน สิพานางไปตัดผมสะเอ้ยก็สิไปตัดผมกัน ตัดผมแล้วก็ สิเลาะตลาดหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยซื้ออันหยังข้าวปุ้นข้าวปาดไม่กินนะเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บไปอันไปเก็บนำกันพี่น้องเอ้ย หลายหลายดอกผักติ้วนะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าหลายส่ำใดพี่น้องดอกซากุระประเทศลาวพี่น้องเอ้ย อื้อหือสุปแซ่บเลยพี่น้องสุปใส่ ใส่กบใส่เขียดใส่หอยใส่ปลาเขือใส่เอี้ยงใส่เห็ดอุ้ยแนวแซ่บพี่น้องเอ้ยเออออกมาเก็บนำกันเลยพี่น้อง แล้วพี่น้องดอกซากุระประเทศลาวพี่น้องเอ้ยลายกระเดกกระดอพูเต็มต้นอยู่พี่น้อง ออกมาเก็บนำกันเด้อ มันกำลังอันนะพี่น้องนี่นี่มันกำลังไปตุ่มไปตุ่มเนาะ นี่พี่น้อง ตัวไปตุ่มก็มีตัวบานนั่นนี่ก็มีนะพี่น้องเอ้ยนี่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  ห้าสิบรูดเอาพี่น้องห้าสิปิดเอาจังสีมันมันจังบ่ซ้ำพี่น้อง มันจังบนมันจังบ่ซ้ำมันจังน่ากินเนาะ ไปไปโต๊ะมันก็เป็นเส้นอยู่พี่น้อง เฮ้ยดอกซากุระประเทศลาวพี่น้องอืมพาไปเก็บด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเนาะนี่นี่นี่ ช่วยปิลิงามลงมาพี่น้อง พาดไหลเลยเลยพี่น้องเอ้ย พี่พี่พี่น้อง หาบนโฮมก่อน เฮ้ยหลายเลยพี่น้องพูด รวบรวมก่อนพี่น้องรวบรวมก่อน ลายอะไรพี่น้องกุดกองบางใหญ่เลย <laughs> ไปรีงามลงมาพี่น้องเอ้ยขึ้นเทิงกุกไปพุ่น ขึ้นอยู่กับเทิงยอดพุ่นพี่น้องพุ่น แดดช่องหัวอะไรพี่น้องเอ้ย น้องสลาหันจักมันมันอยู่ทางไหนพี่น้องพุ่น ได้ยินแต่เสียงดนตรีมันพังเพลงอยู่ จะมันอยู่ทางไหนหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ยังอยู่โซ่งพายพี่น้องเดี๋ยวเรามาเก็บมันกันพี่น้องนี่ เก็บมันกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเก็บก่อน กางเกงนุ่งมากพี่น้องเอ้ยงามกระเพาะ ตะโปรดนะเนี่ย จะตั้งกล้องใส่เลยพี่น้อง ดีเอาบางคนสิถามพี่น้องเอ้ย บ่ย่านมันเบิดบ่โอ้ยมันลายพี่น้องเอ้ยดอกติ้วบานสวยหลายหลายได้ หามุมพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้มุม บ่มีบ่มีอัน บ่มีอันบ่มีอ่าตากล้องพี่น้องเอ้ย บ่มีตากล้องก็เลยหาบอนตั้งเอาเนาะ นางเก็บจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิดมือเบิดเว้นแล้วนี่แหละ ตอนแรกว่าสิบ่ฮู้แต่ได้พี่น้องเอ้ย มันลายโพดเนาะ เยอะอยู่นะ มาเก็บด้วยกันเด้อพี่น้อง เอามาซุปน้ำก็ได้พี่น้องเอ้ย ยังเต็มต้นอยู่พี่น้องเอ้ยต้นบักใหญ่หนึ่ง เก็บเพลินเลยพี่น้องเอ้ย เก็บเพลินจนบริวารอำเภอพี่น้องเลยพี่น้อง อันนี้ผมเอง เก็บเพลิน <laughs> เก็บเพลินเลยพี่น้อง แล้วเก็บแล้วแหละพี่น้องเก็บจนเมื่อย เห็นไหมคะ อันมันจะบงามจะเอื้อยรูดอันนั้นพี่น้องนี่ก็มันจะบงามไปได้นะ อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วเก็บดอกผักติ้ว ทั้งกินน้ำทั้งย่างพี่น้อง จะขึ้นไปต้มซุปกัน เอาเสียปักซองพี่น้อง ต้มไว้แล้วเสียปักซองเนาะ เอาปักซองไปหัดตัดผมก่อน ผมก็ยาวเลยพี่น้องเอ้ย ล้อมกับมาแห้งบัดทีนี้โอ้ยตายเลย โอเคเดี๋ยวไปให้กินน้ำกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินน้ำกันพี่น้อง ดอกติ้วข้าว น้องสลาเก็บมา
ข้างล่างก็ไม่มีใบมะกรูด
งามกระดอ
งามคือคนเก็บ
ดอกติ้วแดงพี่น้องเอ้ย
ชากุหลาบแดง
สังเกตใบมันเนาะไม่ต้องสังเกตอย่างอื่นนี่ใบมัน มันจะเป็นคนละสีเลยพี่น้อง
สบายดีไหมพี่น้องกินมักชะลีนำกันมักชะลีเฮาปลูกอะไรเนาะ
ทะเลกับบ่งกิน
มักพอดีกินเลยแม่สามีเขาว่าเฮ็ดบ้านรถแม่เอ้ย
โอ้ยพอดีกินแล้วนะ
พี่น้องเอ้ยกินมะขามโพดเหมือนกันพี่น้อง เสียอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
นางเจาะ
นอนเจาะ
บง
โบ่งเจาะมันนี่มี
ตัวนี้บงบอกเจาะมันก็งามนี่เด้นี่คือแน่นี่
บ่งเจาะมันพี่น้องมันก็เลยโอ้ยเป็นตะกินเท่าเลย
นี่ตัวตัวบงมีเจาะมันก็แซ่บนี่นะนี่ก็งามนี่นะนี่
บ่งมีเจาะมันก็งามพี่น้องเอ้ย
งามฮะงามนี่เบิ่งเอานี่
โอ้ยกินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อหมดเจาะออกมาโลดอืมแซ่บหลาย
โดยใหญ่ โดยใหญ่
โดยไง โอ้ยซันนี่พอดีกินพี่น้องบ่แก่ไปไหนซันนี่
ไปยืนอย่างกรอบๆแกแล้วกับบ่แซ่บ
น้องเอ๋ย
นี่นะกินตัวนี้
กินน้ำกันพี่น้องเอ๋ย
กูสิป้างกินตัวนี้ของกูกูอยากตัวนี้
กินแบบได้แห่แซ่บพี่น้อง
งานเข้าปากสนันตัวจังแซ่บ นั่นแม่
เฮาพอดีกินแม่สนีมันแต่ เฮ็ด
ให้จะไปตัดผม
ก็ยังอยากอ่อนอยู่เลยเนาะ
พอดีแซ่บกลัวซ้ำ
พอดีหวานสำนี้พี่น้อง งามบ่ดีบัก
กลัวคันคันมันแก่กว่านี้เราบ่แซ่บ
งามบ่ดีพี่น้อง
ไม่ใช่นั่นโพด
นี่มันแก่เพราะนี่ตัวนี้ก็ยังอยากแก่
เสียดายเม็ดหนึ่งโอ้หวานอะไร หวานเด้อพี่น้องหวานอะไร กินก่อน กินน้ำกันพี่น้อง
เดี๋ยวยังเห็นอ่อน
เออกินไปตาขี้เดียด
เออยังสิพากินอยู่นี่แหละมันบ่ได้ไปฮอดตัดตัดผมมัน
หวานเนี่ยพี่น้องเอ้ย
หน่อยเอ้ยอายมัน
เออ
กินก่อนกินเพิ่มฮ้อนๆกำลังแซ่บๆ
แม่ ขนาดละปงตกย่อให้ล่าโลโยนให้ล่าโล มันกินเหาะ
กินน้ำกันแบบ กินน้ำบะต้องนะพี่น้องเอ้ย กินแบบได้ให้โลกจำมาสินี่
กินคือนรกบ่จำดอก
อืมเป็นอะไรเหรอกัน
กินคืออ้วนนี่โลกถึงจำ กินแบบคนดีนั่นแหละ
น้องสาวคนนี้ผู้ดีผู้งาม กินแบบผู้ดีพี่น้องกินเทละเม็ดเทละเม็ดเจ้าเอ้ยเนี่ยบ่มีทาง
อืม ตัวละเรียน
อืม
เราถ่ายอยู่ตุ๊บมาผม
อืม
ไปถ่ายไปกินมักกะลีทิพย์น่ะ แล้วถ่ายกินมักกะลีเดี๋ยวเขา จะมันกินท่านพ่อจะยังเด้อ
แซ่บๆพี่น้อง
แม่น้ำพ่อหันอยู่ดิ
เอาให้มารวยมัน
เดี๋ยว น้ำก่อน
แบ่งกันเด้อ
ไม่ได้เลย
สามถุงเลยเนาะ
จะเล่าถึงอารมณ์
จะหน่อยไปที่หน่อยใจอุ้ยกูกูได้ดอกแดง
อืมฮ้อน
เอากูได้ดอกขาวสาม
เออซับเลย
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน
ได้เหรอ
ของเฮียเก็บได้มีฮอตอันนั้นแม่เอ่ย มีฮอตอัน
มีทอดหมากมัน
มา ความโปรดโป
เออ
ฮะ
เนี่ยไอ้มันก็ไอ้หรือนักเดี๋ยวย่ามึงดอกห่วย
แซ่บพี่น้องเลยหวาน ทำบริฉีดยาโดนเนาะทำบริฉีดเนาะ
ให้ร้อย
ได้กเอาแล้วนะ
ป้ายาเป็นเป็นเดือนเลยพี่น้องบริฉีดมาพริกบริฉีด
แม่ได้ทำนี้ได้แม่ทงหนึ่ง
เป็นเดือนเลยพี่น้องเลย
แม่
พอแล้ว
แม่ได้ทำนี้ได้ทงหนึ่ง
ฉีดปุ๋ยเขียวกับอันเนาะ
เฮียไปผ่าใครได้เดี๋ยวเชิญทงน้อยๆเนี่ยนี่
แต่ในวงมากินเลยดิ <laughs> ก็เสื่อย
ยังเจ๊
ได้กินเพียๆแท้
หาย
เด้อ ฮะ
นางงาม
ล้างกัน
นางงามกิน
ฮาว้าวว่ากินหนดงามก็รอ
ตั้งเหลือกฟองเลยอยู่อยู่อยู่แปะ
แซ่บพี่น้อง
บ่สามถุงซ้ำตัวนี้ได้เด็กน้อยเอาตัว
เอาขอไอ้นี่ อิ่มแบบไรก็ได้
มันเราจะหายเหี้ยเหรอ
อุ้ยหลายจังก็กิน
ไปอีก
เอาไปตัวตี้เอานี่แหละจะกินก็ได้ กินเพิ่มมันแซ่บ
กินแล้วได้เพิ่มมันแช่นะ
เริ่มกระปากแล้วยำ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 ก็กลืน
แซ่บพี่น้องเอ้ย หมดแล้วค่ะ
นี่ ได้ถุงหนึ่งพอดี ถุงนี้คือสีลายหน่อยๆ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาข้าวโพดมาข้าวโพดใหม่ครับ
แรงเอาอีก เรามาตกใหม่ หนึ่งใหม่
ถุงนี้ก็น้อยเด้อ
ยางบนพี่น้องจะปอกให้กิน
ควง
เอาไว้ไอ้เฮียเฮานี่เนาะ
เอาหายพอแห้ง
อันนี้นะนอนเจาะพี่น้องนี่นี่
บง ให้ชื่อเอิญนอน
นอนบ่บ้งบ้งเจาะพี่น้องเอ้ย
ให้ชื่อเอิญนอนบง
เฮียว่าโบชุภาพ
ก็เพราะมันบงอะไรบ่ไม่นอน
มันก็เลยมันก็เลยบ่เป็นตะกินไปได้เพราะมันมีสีของมัน
เนาะเฮียเราลือว่าโบชุภาพเนาะ
จักแล้ว
ลือได้ละพอเนาะเออ
มันมันกินเบิดเครื่องหนึงพี่น้อง
กินแต่กินไหวเด้อ ก็อยากต้องกินอีกเดี๋ยวบ่
ป้าเหลื่อมฮารีผิวเฮา ถึกแสง ไปหาตัดผมก่อนพี่น้องบัดนี้ก็ได้ ผมก็ยาวเลยผม
เมถุงมาเตะเป้า
แต่เฝ้าก็ยิบเลย
เป้าแตกแหลมทั้งหลังก็ได้พี่น้อง อยู่บ่อยู่ก็อยากแตกเป้าบัดที่นี่
ลือจะมาหาว่าอ้วนนะ
<laughs> โอเคพี่น้องเราจะไปหาอันตัดผมกันเนาะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้สำนี้แหละพี่น้องเอ้ยกินมะข้าวโพดไปเก็บดอกติ้วไปกินมะข้าวโพด ดอกติ้วกับสิได้ว่าเสียมาสูบพี่น้องมาต้มให้พี่น้องเบิ่งนะมาต้มซุปน้ำกาดพี่น้อง
คือบริเสมอการอันถ่ายดอกติ้ว
แล้วยังว่าอยู่ทามอีกนี่พี่น้อง
ตัวนี้น้อยหลุดหมู่แท้ นี่ นี่ตัวนี้
พี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าซีอาเอามาสูบให้พี่น้องเบิ่งสุดท้าย
จะกระเบงไหมเฮ้ยแม่เฮาเห็น
บ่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 
สุดท้าย
จำกันนั่นแหละนะ
สุดท้ายใส่ธงพี่น้อง สามธงพี่น้องเอ้ย
ไปฝาก
ทงละห้าได้นี่ทงละห้า
เสียไปฝากอ่าเอาไปฝากคนอยู่ปากซองพี่น้องเอ้ย
จัดแม่
ผสมใส่กันดอกแดงกับดอกขาว
นั่นแหละงามแบบนั้น
ตีแดงกับติ้วขาวผสมใส่กันพี่น้อง
นะเอาละ
โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้จะมีเนาะผิดปรับกันได้ขอโทษขออภัยน้ำลายพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซองซาพะมวลเด้อพี่น้อง ขอขอบใจนะพี่น้องบัจจุอีกคนเนาะขอขอบใจน้ำบัจจุมสบอนฝากเบิ่งโฆษณาฝากเบิ่งคลิปให้จบในเด้อพี่น้อง
เอออีเหี้ยนะฮะ
ฝากคอมเมนต์ในกำลังใจนี่หน้ากูฮักแต่ได้มาแต่กูตกลังว่าลังควายอยู่มึงจะว่าอะไร <laughs> โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดี